สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ นักเรียนนะคะชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะ ก็ ตอนแรกเนาะ ครูแพรก็คิดว่าเทอมเนี่ยเทอมสองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้เปิดภาคเรียนนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้อง เรียนนะคะ เรียนแบบ ออนไลน์นะคะ อยู่ที่บ้านเนาะ ส่วนครูนะคะก็มาโรงเรียนตามปกตินะคะ เพื่อเตรียมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ ที่แรกก็อุตส่าห์คิดไว้ในใจ เอ๊ะ เปิดเรียนแล้วดีจังเลยนะคะ จะได้สอนแบบเจอหน้าเจอตา จะได้สอนแบบง่าย จะได้เข้าถึงกันเนาะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้อง อดทนนะคะ เรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อยู่ที่บ้านก่อนเนาะ อ่า ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ ของเทอมที่สองเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ครูแพรจะ มาพูดนะคะ เกี่ยวกับหนังสือวิทยาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของเราเนี่ย ของชั้นป สอง นี่ เราจะมีเรียนด้วยกันอยู่สี่หน่วยก็คือนะคะ เราจะเรียนด้วยกันอยู่สี่หน่วยนะคะ ครูแพรแบ่งออก เป็นเทอมละสองหน่วยนะคะ ก็คือเทอมแรกเราเรียนไปแล้วก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเนาะ เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเบื้องต้น การแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหานะคะ การหารูปแบบของปัญหาอย่างง่ายนะคะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ครูแพรก็ได้สอนไปแล้วนะคะ ก็คือการตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม ก็คือการเขียนโปรแกรมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะคะ แล้วก็ตรวจสอบข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมนะคะ แล้วก็ตัวอย่างนะคะที่ครูแพรนะคะ สอนหรือว่าให้ให้เด็กๆไปศึกษาเองนะคะ ในโปรแกรมนะคะ ก็คือโค้ดนะคะ อ่า ทีนี้มาเทอมที่สองเนาะ เราจะมาเรียนด้วยกันอีกสองหน่วยก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามและหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ อ่า มาหน่วยการเรียนรู้ที่สามก่อนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามก็คือการจัดการไฟล์อย่างมีระบบนั่นเองนะคะ การจัดการไฟล์นะคะ ก็คือการจัดหมวดหมู่นะคะ การสร้างนะคะ จัดหมวดหมู่ ให้มันเป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อที่จะง่ายในการค้นหาง่ายในการจัดเก็บนะคะ เวลาเราค้นหานะคะ เวลาเราหางานนะคะ มันก็จะหาง่ายเนาะ อ่ะ ดูในตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างในนี้เนาะ อ่า เรามาเริ่มนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะ ดูในตัวอย่างในนี้หน้าในหนังสือนักเรียนนะคะ ก็จะอยู่หน้าที่สี่สิบสี่นะคะ ก็คือ อยู่ในนี้ในรูปภาพเนี้ยมันก็จะมีอะไรบ้างคะ มีไม้บรรทัดนะคะ มียางลบ มีดินสอ มีช้อนนะคะ แล้วก็มีแก้วกาแฟ มีเสื้อนะคะ มีปากกา มีแก้วน้ำ แล้วก็อะไรอีกคะ มีจานข้าว แล้วก็กางเกงเนาะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสิ่งของต่างๆที่ เป็นรูปภาพที่จะให้เรานะคะจัดเข้าหมวดหมู่นะคะ สมมุติว่าไฟล์แรกเนาะไฟล์แรกหมวดหมู่ของมันก็คือโต๊ะนักเรียนใช่ไหมไฟล์แรกก็คือตรงนี้ ต่อมาไฟล์ที่สองก็คือโต๊ะอาหาร ต่อมาไฟล์ที่สามก็คือตู้เสื้อผ้า เด็กๆคิดว่านะคะ รูปภาพที่อยู่ในนี้เด็กๆจะเก็บเข้าในหมวดหมู่ไหนหรือไฟล์ไหนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นไม้บรรทัดนะคะ ถ้าเป็นไม้บรรทัดเด็กๆจะเอาไปเก็บไว้ในหมวดหมู่ไหนคะลูก เอาไปไว้ในไหนคะ ต้องเอาไปไว้ที่โต๊ะนักเรียนนะคะ เพราะเวลาเราเรียนเราจำเป็นต้องใช้นะคะ อ่า ทีนี้มาดูช้อนนะคะ ช้อนจะจำเป็นต้องอยู่ในหมวดหมู่ไหนลูก ช้อนจำเป็นต้องอยู่ในหมวดหมู่ของโต๊ะอาหารนะคะ เพราะว่าช้อนใช้ในการตักข้าวตักแกงนะคะ ตักอาหารทานนะคะ ต่อมาตู้เสื้อผ้าล่ะลูก มันต้องเก็บอะไรบ้างคะ ตู้เสื้อผ้า เอาแก้วกาแฟไปเก็บได้ไหม ไม่ได้นะคะ แก้วกาแฟไปเก็บไม่ได้นะคะ ต้องใส่อะไรบ้าง ตู้เสื้อผ้าก็ต้องใส่ มีเสื้อใช่ไหมคะลูก มีเสื้อ มีกางเกงใช่ไหมคะ เด็กๆก็จัดหมวดหมู่เข้าไปเลยนะคะ ตัวอย่างก็เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า การจัดการไฟล์อย่างเป็นระบบที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ก็คือจะมีการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นด้วยนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ก็คือ การทำงานซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมทั่วไป โปรแกรมกราฟิกนะคะ โปรแกรมประมวลผลคำนะคะ โปรแกรมนำเสนอนะคะ เป็นโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Paint นะคะ ที่เราใช้วาดรูปก็ใช่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์นะคะอ่า เราก็จะได้เรียนนะคะ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราจะได้ เรียนรู้การเข้าใช้งานนะคะ การเข้าใช้งานแต่ละโปรแกรมนะคะ การเข้าอย่างถูกวิธีนะคะ และการ ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราต้องออกจากโปรแกรมอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใช้งานจะเป็นวิธีนะคะ บอกไปวิธีที่หนึ่งทำยังไง วิธีที่สองทำอย่างไรนะคะ และสุดท้ายก็คือการออกจากโปรแกรมนั่นเองนะคะ ที่เราจะได้เรียนกันเนาะอ่า ต่อมานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ไอ้ที่เราจะได้เรียนกันเรื่องนึงก็คือของของหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ก็คือการจัดเก็บไฟล์นั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะ ว่าสิ่งไหนที่เราจะบันทึกจะอะไรนะคะ เราก็จะสามารถที่จะมาทำการจัดเก็บไฟล์นะคะ การสร้างโฟลเดอร์นะคะ การจัดหมวดหมู่ไฟล์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ หมดหรือยังเอ่ย โอเค ทีนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เนาะถ้าเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ก็จะเป็นการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะก็คือการ การใช้งานนะคะการปฏิบัติตามข้อตกลงนะคะของคอมพิวเตอร์นะคะและการดูแลรักษาอุปกรณ์ทำยังไงคะให้ใช้งานได้ยาวนานและเหมาะสมนั่นเองนะคะก็คือการใช้งานเทคโนโลยี สารสนเทศด้วย อย่างปลอดภัยก็คือถ้าเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะเราไม่สามารถที่จะเอาไปเปิดเผยให้บุคคลอื่นรู้ทั่วไปได้นะคะเป็นบุคถ้าเป็นข้อมูลส่วนตัวก็ต้องเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลข้อมูลของเรานะคะอันนี้ก็คือการไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะส่วนตัวให้คนอื่นเห็นนะคะอ่า แล้วก็ การขอความช่วยเหลือนะคะเมื่อพบบุคคลอื่นพบปัญหา ที่ แพร่ข้อมูลนะคะที่ไม่เป็นความจริงแพร่ข้อมูลเท็จนะคะหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายนะคะเราก็จะสามารถแจ้งได้นะคะแจ้งใครได้บ้างนะคะเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่า ที่เราจะได้เรียนด้วยกันนะคะของ ภาคเรียนนะคะหนึ่งภาคเรียนนะคะจะมีอยู่สี่หน่วยเนาะแต่หน่วยการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งและหน่วยการเรียนรู้ที่สองเราเรียนไปแล้วตอนนี้ก็จะเหลือแต่หน่วยการเรียนรู้ที่สามและหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ วันนี้นะคะครูแพรก็มาอธิบายนะคะ เบื้องต้นนะคะให้เราทราบนะคะเพื่อที่จะเราเราจะได้เริ่มเรียนนะคะเทอมสองนี้นะคะ ส่วน วันนี้นะคะเดี๋ยวครูแพรจะให้เด็กๆนะคะไปศึกษานะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สามก่อนนะคะ ให้ศึกษาก่อนเลยนะคะแล้วก็ให้ดูนะคะในหนังสือหน้าที่สี่สิบสี่เนาะหน้าดูในการเรียนรู้หน้าที่สี่สิบสี่นะคะทีนี้ให้เด็กๆนะคะไปดูแบบฝึกหัดครูแพรจะให้เด็กๆลองทดสอบดูนะคะการ การแยกไฟล์นะคะการแยกไฟล์การจัดหมวดหมู่นะคะอย่าง การจัดหมวดหมู่นะคะให้เป็น ระบบนะคะให้มันเป็นหมวดหมู่เดียวกันนะคะให้เด็กๆลองทำวันนี้ครูแพรจะให้เด็กๆลองทำนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบสองดูนะคะเดี๋ยวครูแพรให้ทำแค่หน้าเดียวนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบสองนะคะไปดูนะคะว่าการเด็กๆสามารถที่จะแยกหมวดหมู่ได้ไหมคะว่าสมมุติว่าอ่าครูแพรอ่านโจทย์เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะจากภาพถ้าต้องการจัดหมวดหมู่ภาพสัตว์เหล่านี้จะสามารถจัดได้อย่างไรอ่ะในนี้มันจะมีอยู่แค่สองไฟล์นะคะ หนึ่งจะเป็นสัตว์น้ำได้แก่อะไรบ้างเด็กๆก็เขียนดูนะคะ ส่วนสัตว์บกได้แก่อะไรบ้างนะคะเด็กๆแยกแยะให้ออกนะคะว่าระหว่างสัตว์น้ำและสัตว์บกเด็กๆถ้าเอามาผสมกันเวลาเราจะค้น ค้นหารูปภาพหรือค้นหางานนะคะเราจะหายากนะคะแต่ถ้าเราจัดเก็บไว้เป็นหมวดหมู่แล้วมันจะง่ายต่อการค้นหานะคะเดี๋ยววันนี้ครูแพรจะให้เด็กๆนะคะลองศึกษาหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ก่อนครูแพรนะคะรอครูแพรเลยนะคะแล้วสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะในการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะคะสำหรับวันนี้ครูแพรฝากไว้หนึ่งงานก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบสองนะคะอย่าลืมทำนะคะเด็กๆนะคะแล้วสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเราค่อยมาเจอกันนะคะอ่า ส่วนงานเทอมหนึ่งนะคะใครที่ส่งมาครบแล้วนะคะครูแพรก็ได้ลงคะแนนให้เรียบร้อยแล้วขอชื่นชมนะคะส่วนใครที่คิดว่างานยังไม่ครบสามารถทักมาถามครูแพรได้นะคะหรือว่า ติดต่อนะคะได้นะคะใครยังไม่ครบหรือว่ายังส่งไม่ครบเนาะก็สามารถที่จะส่งย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะก็ยังไม่ได้สอบนะคะเด็กๆก็ยังสามารถที่จะส่งเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่ามันเป็นวิชาหลักนะคะอยู่ใน หลักสูตรเดียวกันกับวิทยาศาสตร์นะคะก็ยังไม่ได้สอบนะคะแต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ทักมาถามได้นะคะอ่ะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวครูแพรขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วสัปดาห์หน้าค่อยเจอกันนะคะเด็กๆบ๊ายบาย